สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ เมื่อผมลงคลิปนะครับ ต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับชมคลิปนะครับ เป็นคนแรกเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย TrueMove นะครับ ทั้งหมด 7 นะครับตัวนะครับ เราไปที่แป้นพิมพ์กันเลย เรามาดูโปรโมชั่นเน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับ ตัวแรกกันนะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 53 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่2จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่ 2 กันนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่ 3 กันนะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 98 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่5จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove ตัวที่ 4 กันให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วที่ 10 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันนะครับ ก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 935 ดอกจัน 97 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วที่ 12 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนนะครับ ใครไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove ตัวที่ 6 กัน ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่1จิกใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่ายTrueMove นะครับ ตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวที่ 7 ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 33 806 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วที่1จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 วันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย TrueMove ทั้งหมด 7 ตัวที่ผมนำมาแนะนำนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ สมัครไม่ได้นะครับ ก็ ให้ดูคลิปนะครับ ตั้งแต่แรกยันจบนะครับ เพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผม